Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการออกแบบมาสำหรับเส้นทางภาคใต้โดยเฉพาะ รถไฟที่มีทั้งความทันสมัยความสะดวกสบายและกลิ่นอายความเป็นท้องถิ่นของ Nakhon Si Thammarat อย่างชัดเจน รถไฟขบวนนี้คือ สองพันยี่สิบหก Nakhon Si Thammarat Rapid ขบวนด่วนที่ถูกพัฒนาให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่าย สบายและมีระดับมากกว่าเดิมวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะการวิ่งไปจนถึงราคาตั๋วเพื่อให้คุณได้เห็นภาพทั้งหมดอย่างละเอียด พร้อมตัดสินใจว่ารถไฟขบวนนี้คู่ควรกับการนั่งสักครั้งหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Nakhon Si Thammarat Rapid ปี สองพันยี่สิบหก ขบวนนี้ถูกออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด Nakhon Si Thammarat ตัวรถใช้โทนสีขาวมุกตัดกับเส้นคลิปสีทอง ให้ความรู้สึกหรูหราคลาสสิกและมีเอกลักษณ์แบบศิลปะภาคใต้ลวดลายบางส่วนบริเวณหัวรถไฟถูกออกแบบให้คล้ายยอดเจดีย์ทำให้ขบวนนี้โดดเด่นมากเมื่อมองจากระยะไกล ไฟหน้าเป็นแบบ Golden Crescent แอล อี ดี ที่มีดีไซน์โค้งคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ดูทันสมัยและช่วยเพิ่มทัศนวิสัยตอนวิ่งกลางคืนได้ดีมาก ส่วนกระจกด้านหน้าเป็นแบบ Full Vision Wide Glass ที่กว้างกว่าเดิมทำให้นักขับรถไฟมองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนขึ้นและปลอดภัยขึ้น ด้านข้างของรถไฟเป็นหน้าต่างแบบพาโนรามา Ocean Line ที่ยาวเป็นพิเศษให้ผู้โดยสารมองเห็นวิวได้แบบเต็มตา โดยเฉพาะตอนที่วิ่งผ่านเส้นทางริมทะเลภาคใต้ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศ โครงสร้างตัวรถผลิตจากโลหะผสมรุ่นใหม่ที่มีความเบาแต่แข็งแรง ช่วยให้ลดแรงสั่นสะเทือนระหว่างวิ่ง และยังประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยเทคโนโลยี Aerodynamic Shell ที่ช่วยลดแรงต้านลมส่งผลให้รถไฟวิ่งได้ลื่นไหล และมีเสียงลมน้อยกว่ารถไฟรุ่นเดิมอย่างชัดเจน ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ Southern Wave แอล อี ดี ที่มีดีไซน์เป็นเส้นคลื่นเหมือนคลื่นทะเล ทำให้โดดเด่นและดูมีเอกลักษณ์ในเวลากลางคืน เมื่อเข้ามาด้านในรถไฟความรู้สึกแรกคือความสบายนุ่มนวลและสดใสภายในถูกออกแบบด้วยโทนสีฟ้าอ่อน ขาวและทองให้ความรู้สึกเหมือนบรรยากาศริมทะเลผสมกับความศักดิ์สิทธิ์แบบ Nakhon Si Thammarat ทำให้มีเอกลักษณ์มากกว่ารถไฟขบวนอื่นๆ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขึ้นกว่าเดิมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมจัดวางที่นั่งให้เดินสะดวกกว่าเก่า ทำให้บรรยากาศโดยรวมโปร่งและไม่อึดอัด เบาะที่นั่งชั้น Standard Relax Seat เป็นแบบผ้าระบายอากาศได้ดีรองรับหลังด้วยฟองน้ำแบบนุ่มพิเศษ และปรับเอนได้หลายระดับพื้นที่วางขากว้างขึ้นพอสมควรทำให้นั่งทางไกลได้สบายขึ้นพร้อมพอร์ตชาร์จ Type C ทุกที่นั่งชั้น Premium Comfort Seat จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง นั่งนุ่มกว่าเดิมมีที่พักเท้าโต๊ะพับและไฟอ่านหนังสือส่วนตัวเหมาะกับผู้ที่ต้องการความสบายมากขึ้น ส่วนชั้น First Class เป็นไฮไลท์ของขบวนนี้เพราะเป็นเบาะหนังแท้แบบ Full Recliner ปรับเอนได้เกือบนอนพร้อมระบบนวดไฟฟ้า สอง โหมดมีม่านกั้นความเป็นส่วนตัวและที่วางขาแบบยาวพิเศษทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนได้นั่งในเลานอส่วนตัวมากกว่ารถไฟทั่วไป แสงไฟภายในเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ warm relax ให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากเหมาะสำหรับการเดินทางไกล โซนพิเศษอีกจุดหนึ่งคือ Southern Cafe Lounge ซึ่งถูกตกแต่งด้วยแรงบันดาลใจจากลายผ้าท้องถิ่นภาคใต้ ผสมกับบรรยากาศร้านกาแฟริมทะเล มีที่นั่งสบายๆให้บริการเครื่องดื่มชากาแฟขนมพื้นเมือง เช่นขนมลาขนมพอง และข้าวยำปักใต้แบบเบาๆบรรยากาศโซนนี้ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังแวะร้านอาหารระหว่างทางมากกว่ากำลังอยู่บนรถไฟ มาถึงเรื่องสมรรถนะของ Nakhon Si Thammarat Rapid ปี สองพันยี่สิบหก ขบวนนี้ใช้ระบบขับเคลื่อน Electric Rail Drive รุ่นใหม่ที่ให้แรงดึงสม่ำเสมอและเสียงเงียบมากกว่าเดิม ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับขบวน Rapid จุดเด่นคือความนิ่งของรถไฟช่วงล่างใช้ระบบ Soft Glide Suspension ที่ปรับตามสภาพรางแบบอัตโนมัติ ทำให้แม้จะวิ่งผ่านโค้งหรือรอยต่อราง รถไฟก็ยังคงนุ่มและไม่กระแทก ระบบเบรกเป็นแบบ Air Magnetic Brake ที่ตอบสนองได้เร็วและปลอดภัยสูง ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆ เช่น เอ ไอ Rail Vision สองจุดศูนย์ สามารถตรวจจับวัตถุหรือสัตว์ที่อาจตัดหน้ารถไฟได้แม้ในเวลากลางคืน และสามารถสั่งชะลอหรือหยุดรถไฟอัตโนมัติได้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นในเส้นทางภาคใต้ที่บางส่วนยังมีชุมชนและพื้นที่ธรรมชาติใกล้รางรถไฟอยู่มาก ในด้านห้องน้ำก็มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ห้องน้ำกว้างขึ้นกว่าเดิมและดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุกันชื้นแบบใหม่มาพร้อมระบบ Auto Sterilize ที่ฆ่าเชื้ออัตโนมัติทุกครั้งหลังใช้งาน ทำให้มั่นใจเรื่องความสะอาดได้มากกว่าเดิมหลายเท่า มาพูดถึงราคาตั๋วกันบ้าง Nakhon Si Thammarat Rapid ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ ชั้น Standard ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ บาท ชั้นพรีเมียมอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย บาท และชั้น First Class อยู่ในช่วง หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งอาจมีการปรับตามเทศกาลหรือช่วงเวลาที่มีผู้โดยสารเยอะ ราคาถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความนุ่ม สบายและบริการที่ได้รับในแต่ละชั้น ภาพรวมทั้งหมดของ สองพันยี่สิบหก Nakhon Si Thammarat Rapid คือรถไฟที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้โดยสารยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งดีไซน์ภายนอกที่มีเอกลักษณ์แบบภาคใต้ ภายในที่กว้างนั่งสบายและเต็มไปด้วยบรรยากาศพื้นที่ท้องถิ่น เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้การเดินทางนิ่ง เงียบและปลอดภัยยิ่งขึ้นเป็นขบวนที่ทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไป Nakhon Si Thammarat เป็นประสบการณ์ที่สนุกและผ่อนคลายมากกว่าเดิมหลายเท่า ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบการเดินทางด้วยรถไฟและอยากสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆของภาคใต้ Nakhon Si Thammarat Rapid ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นขบวนที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Auto Verse Pro เพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าขอบคุณมากครับ H